เฮ้ยกบ พร้อมยังพร้อมไหมเว้ย พร้อมแล้วพร้อมไหมอ่ะพร้อมไหมไฟไอ้เอ้ยข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย ข้างนี้ข้างนี้ สูงสูงข้างนี้ ข้างนี้ อย่าเลี้ยงมือมานี่นี่ไอ้ไฟไอ้ เอาของขวัญไปรางวัลรางวัล
เอาอย่าไม่เปลี่ยน ตกใจ ไม่หนู
ขึ้นเข่า
ได้เหรอได้เหรอ
เดี๋ยวเตรียมขึ้น
จะขึ้นเข่าแล้วไง
นี่นี่นี่
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม คือแจ็คหลายช็อตมากนะ ได้แล้ว เดี๋ยวเลิกให้ก่อนค่ะ
ถอดก็มึงไงถอดก็
นั่งหน้าท่านี้เลยเหรอ
อันนี้ก็ตอน
พี่อันนี้พัน เนี่ยอันนี้พันอะไร
อันนี้คุยเองครับ อันนี้เคลียร์กันเองเลย
ไหนลองทำเสียงตะขบดิ
เฮ้ยโคตรเหมือน
เอาแล้วมาอยู่ๆนอนนิ่งเลย
เย็นไง เย็น
มันเย็น
เข้าใจพุทธ
มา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 
ไม่กัดค่ะไม่กัด ตะขบ
นั่งก่อนนั่งก่อนไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้น ไม่เอา ทบมานี่ก่อนโอเคนอนลงไป
จ๋าตรงนี้เห็นหมดเลยจ้า ออกมานะ
ขอขอมึงเกรงใจพ่อบ้างเฮ้ย ไอ้ห่านี่มึงทำอะไรไม่เกรงใจกูเลย
กางเกงกูยังปุดเลย พอ พอ พอแค่นี้กันนะ
โอ้ยอย่าอย่าลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอฟ ซี ลูก เอฟ ซี มึงอย่าทำร้าย เอฟ ซี อย่างนี้
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
เก้าเดือนครับผม
อ้าวเด็กอยู่เลย
ใช่
โอ้น้องเด็ก
เอออย่ามันล้างคอครบล้างคอ
เด็กอยู่เลยอะ
ล้างคอ
ซนซนใช่ไหมคะวัยกำลังซน
ซนมากครับกำลังแบบโอ้โหพูดไม่รู้เรื่อง
โอ้โห กระโดดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะเนี่ย โอ้ หนักกี่โลคะเนี่ย
อ่าประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดครับ
โอ้
เหมือนในคลิปอะค่ะ เราเราถ่ายแบบแบบไม่มีจัดฉากใดๆทั้งสิ้นแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ โอ้ถ้าเกิดเลี้ยงนี่เอาไม่อยู่เลยเนี่ย
หนูยังศอกแตกมาแล้วเลย
ใช่ต้องระวัง
หนูก็ศอกแตกมาแล้วค่ะ ด้วยด้วยเขาดึงอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณแม่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ คนถ่ายค่ะ
โอเค ตีนะตีนะ ไอ้ก๊อฟ
รอ
มันไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย ต้องให้มันนิ่งไง